วินเมธวินหายป่วย หมออนุญาตให้กลับบ้านได้ แฟนๆโล่งใจหายห่วง วินเมธวินหลังเข้าแอดมิทที่โรงพยาบาลกลางดึกคืนวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ด้วยอาการอาหารเป็นพิษ ต้องหยุดทำงานทันทีเพื่อรักษาตัวเอง เรียกได้ว่าป่วยฟาดเคราะห์ก่อนถึงวันเกิดที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ ล่าสุดหนุ่มวินอาการดีขึ้น หมอสั่งให้กลับบ้านได้แล้ว ทำเอาแฟนๆโล่งใจหายเป็นห่วง การรักษาอาหารเป็นพิษของวินเมธวิน จากกรณีที่วินเมธวิน นักแสดงในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี มีอาการป่วยจากสาเหตุอาหารเป็นพิษ และได้แอดมิทเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ล่าสุดวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ เวลา สิบสอง นาฬิกา ทางแพทย์ผู้รักษาแจ้งว่าวินมีอาการดีขึ้น และอนุญาตให้วินเดินทางกลับบ้านได้แล้ว จี เอ็ม เอ็ม ที วี ขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยของทุกคน